ครับ สวัสดี FC จอห์นนี่มือปราบทั่วประเทศไทย และ FC ช่องน้องแผ่นดินน้องพาขวัญจ๊วดเดอะซีรี่ย์ ลูกชายลูกสาวผมที่เคารพรักทุกๆท่าน วันนี้พาทุกท่านมาอัปเดตมาชมกับองค์ปู่ย่านะครับ ที่กำลังปั้นนะครับ ณ ทุ่งนาจอห์นนี่มือปราบ บ้านนาแก ตำบลละเวครับ อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี ตอนนี้ครับก็ผ่านมาเกือบจะประมาณ 1 เดือน องค์ปู่ย่าเป็นรูปร่างที่สวยงาม องค์ปู่ที่ท่านเห็นนี้คือองค์นาคาธิบดีศรีสุทโธนะครับ เทพแห่งองค์พญานาคนะครับ ซึ่งผมศรัทธาและชื่นชมนะครับ ประวัติความเป็นมาของปู่ศรีสุทโธนะครับ เป็นพญานาคที่เติบโตมาจากชั้นกรรมกรเฮาขึ้นไป จนได้มาเป็นนาคาธิบดี เกิดจากการซอยเหลือประชาชน เกิดจากการที่ดูแลประชาชน ซอยเหลือพี่น้อง จนได้เติบโตใหญ่โต มีบริวารมากมาย มีคนฮักมากมายนะครับ ที่ปกปักรักษาดินแดนภาคอีสานและทั่วประเทศไทย ว่าองค์ปู่ ส่วนองค์ย่าจะเป็นองค์ย่าศรีปทุมมานะครับเนาะ เป็นองค์ที่เพิ่นเลื้อยคู่กันขนานกัน แต่ความรักที่มีใต้ท้องบาดาลก็คือหางเพิ่นเกี่ยวกันขอดกันบ้านเฮาครับ มาเบิ่งพี่น้อง ตอนนี้อาจารย์เพิ่นกำลังปั้นในขั้นตอนเกล็ดนะครับ กำลังสวยงามนะครับ ปั้นมือครับ เลยต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ ความละเอียดจากงานมือนะครับ ไม่ใช่หล่อนะครับ ที่นี่จะปั้นมือเห็นไหมครับ นะ อาจารย์ท่านจะปั้นมือนะฮะ แล้วก็แปะไปทีละเกล็ดทีละอันนะครับ ความสวยงามนะครับ ความสวยงามขององค์ปู่ย่าพญานาคครับ น่าจะแล้วเสร็จประมาณกลางเดือนพฤษภาคมนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ กลางเดือนพฤษภา และผมจะทำพิธีบวงสรวงที่ให้สมบารมีของปู่ของย่านะครับ บวงสรวง งานบวงสรวงที่ยิ่งใหญ่นะครับ ให้ปู่ให้ย่าเนี่ยมาปกปักรักษาพี่น้องบ้านเฮา พี่น้องประชาชนที่ฮักแพงผม พี่น้องที่ผมติดตามผม ตลอดจนผมและครอบครัวผมและทุกๆท่านที่ติดตามชื่นชมผมนะครับ บวงสรวงใหญ่วันที่ 13 มิถุนายนนะครับ เป็นวันเกิดผมเองนะครับ ผมกราบเรียนเชิญ FC ผมทั่วโลก ทั่วประเทศไทยนะครับ ถ้าอยากมาร่วมบุญกับผม อยากจะซอยสร้างองค์ปู่ย่าพญานาคกับผม วันที่ 13 เด้อพี่น้อง อยากมาสร้างบารมี สร้างความศรัทธานะครับ 13 มิถุนายนนี้ ผมกราบเรียนเชิญ ณ ตรงนี้ บวงสรวงนะครับ จะทำพิธีบวงสรวงใหญ่นะครับ มีการรำถวายปู่ย่าจากทีมระดับประเทศไทย และก็ทีมบวงสรวงระดับประเทศที่บวงสรวงวัดภูมโนรมย์มุกดาหารนะครับ แล้วค่อยติดตามดูครับ มีโอกาสนะครับ 13 มิถุนาผมกราบเรียนเชิญนะครับ มาร่วมบุญนำผมนะครับ ที่นี่ครับ ทุ่งนามือปราบ สร้างจากความศรัทธา ผมมาอยู่แผ่นดินนี้ได้ เพิ่นเป็นคนเอาผมมา นี่บ่แม่นบ้านเกิดเมืองนอนผม นี่บ่แม่นบ้านเกิดเมียผม ผมเนี่ยมาเป็นลูกหลานพ่อเฒ่าแม่เฒ่า ผมเนี่ยมาเป็นลูกหลานบ้านนี้ย้อนปู่ย่าเพิ่นดึงผมมา มื้อนี้ผมอยู่ดีมีแฮงผมมีศักยภาพ ผมมีโอกาส ผมมีทุน ผมก็เลยอัญเชิญปู่อัญญามาเบิ่งแย่งผม มาเบิ่งแย่งพี่น้องผม ตลอดจนคนที่ฮักและศรัทธาองค์พญานาคนะครับเนาะ13 มิถุนาครับกราบเรียนเชิญเด้อสุดขาวนะครับ งานเริ่มตั้งแต่เลี้ยงพระวันเกิดเปิดแลนด์มาร์กตอนเช้า แล้วก็ตอนแลง5 โมงแลงสิพิธีบวงสรวงยิ่งใหญ่สมบารมีปู่ย่าศรีสุโธปู่ย่าศรีปทุมมานะครับ มาเบิงเย็ดครับ ความสวยงามองค์ปู่สวยงามครับ เชิดข้อสูงสูง 8 เมตรนะครับสูงข้างล่างจะเป็นก้อนหินนะครับนะครับข้างล่างนี่จะเป็นก้อนหินของปู่องค์ด้านนี้จะเป็นย่านะครับ องค์ฝั่งนี้จะเป็นย่านะครับ องค์ฝั่งนู้นจะเป็นปู่นะครับ มาดูนะครับ ตอนนี้กำลังปั้นขีบเขาขีบทองเขาเอิ้นยังไงขีบท้องนะครับ ก็เก็บกับท้อง ตรงนี้จะเป็นสร้อยสังวาลจะมีลวดลายนะครับ นี่องค์เป็นองค์ย่านะครับ องค์ย่าศรีปทุมมานะครับ ส่วนด้านนู้นจะเป็นองค์ปู่ศรีสุโธองค์ปู่สีมีพลังอ้วนใหญ่อิ่มเหมือนนะครับลำตัวปู่ชูคอไป5 เมตร 5ฐานสูงเมตร 5นะครับเป็น7 เมตร 5นะครับ7-8 เมตรนะครับ ความสูงนะครับ นี่คือองค์ปู่องค์ฝั่งนี้นะครับ นี่คือย่าศรีปทุมมานะครับ ส่วนฝั่งนู้นจะเป็นองค์ปู่ศรีสุโธนะครับ นาคาธิบดีครับ เอาเพิ่นมาอยู่น้ำนะครับ เพิ่นนิมิตมาอยู่น้ำผมนะครับ เพิ่นว่าผมเป็นลูกหลานเพิ่นเพิ่นเลยเอาผมเพิ่นเลยมาอยู่ปกปักรักษาผมนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ หางเพิ่นสิขอดกันซุ้มไปยืนถ่ายรูปได้ฮักแพงกันนะครับ มาขอพรเด้อนะครับ ดูครับมาดูตรงนี้ครับกล้อง นี่แหละครับก็เหมือนกับคู่รักเหนือบาดาลนะครับ <laughs> จอห์นนี่กับภรรยาครับนี่หืมหืมหืมเอาอย่าเข้ากล้องบอก <laughs> นี่ครับ องค์ฝั่งด้านซ้ายจะเป็นองค์ปู่นะครับ
หางแบบ
สูงใหญ่นะครับ ปูอ้วนใหญ่มาเบิ่งด้านข้างคนมายืนบนเขา อุบลราชธานีครับเป็นราชธานีเดียวในสยามนะครับห่างจากตัวเมืองหลวง734กิโลเมตรนะครับ การคมนาคมทางบก รถทัวร์มีประมาณเกือบ100สายการคมนาคมทางอากาศครับสายการบินวิ่งอยู่40เที่ยวต่อ1วันนะครับขึ้นที่สุวรรณภูมิและสนามบินดอนเมืองนะครับส่วนรถไฟนะครับขึ้นที่สถานีหัวลำโพงดอนเมืองได้เลยลงวารินชำราบนะครับห่างจากตัวจังหวัดมาที่ทุ่งนาของผมเพียง45กิโลเมตรใช้ระยะเดินทางเพียง25นาทีนะครับปักหมุด Google Map ได้เลยว่าทุ่งนามือปราบจอนนี่จอนนี่ฟาร์มสเตย์มาสักการะองค์ปู่องค์ย่านะครับให้ปู่ย่าไปปกปักรักษาผมผ่านชีวิตงานสืบสวนผ่านการจับกุมผ่านการยิงต่อสู้คนร้ายผ่านการต่อสู้ด้วยมีดด้วยขวดด้วยไม้กับคนร้ายมาเยอะแยะมากมายปู่ย่าช่วยเหลือผมไว้ปืนที่เคยลั่นใส่ผมกับบ่เคยลั่นนะครับกับบ่ลั่นนะครับขันสิลั่นกับลั่นย้อนเมียนี่แหละครับบ่ได้เด้อใส่เอาได้บอกฟ้าได้นี่ <laughs> นะครับมีโอกาสนะครับมาสักการะนะครับบวงสรวง13มิถุนายนครับพี่น้องกราบเรียนเชิญทั่วประเทศเลยครับจองที่พักได้เลยนะครับส่วนที่พักผมคงจะห้าหลังนี่บักสาธิตเมาหรอว่าสันบักสาธิตมันว่า <laughs> ผู้อื่นไม่ได้พักหรอกครับบักสาธิตมันเมาหรอ <laughs> ครับ นี่ครับมาดูความงดงามองค์ปู่กำลังขึ้นคีบข้างบนนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นก้อนหิน นะครับส่วนด้านข้างๆก็จะจัดสวนให้ปู่ให้ย่านะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นเถียงนาของผมโซนนี้ผมก็จะจัดสวนปูหญ้าเขียวๆให้ปู่ให้ย่า ทางเข้าก็จะเดินเข้ามาตรงนี้นะครับมาจอดรถด้านหน้าด้านหน้าก็จะมีที่จอดรถ นะครับ สะดวกสบายผมเทคอนกรีตไว้เรียบร้อยแล้วครับ ทุกเดือนมิถุนาจะลมเย็นฝนชุ่มฉ่ำแต่มาเที่ยวนะครับ13มิถุนาวันเกิดผมร่วมพ้นคนหักกันนะครับขันหักแพงผมกับมากราบมาไหว้ปูน้ำกันผมจะเปิดพิธีเปิดแลนด์มาร์คจอห์นนี่ฟาร์มสเตย์อ้อมกอดแห่งบ้านนาด้วยนะครับ นะครับมานะครับ มีโอกาสผมขอเราทางนี้เลยจองมือจองเว้นเลยนะครับ13มิถุนาปีนี้ตรงกับวันเสาร์นะครับจากเชียงใหม่เดินทางมาได้จากเพชรบุรีจากยะลาจากกรุงเทพนะครับจากอุดรธานีหรือจากไสมาเลยนะครับเด้อมาเบิ่งองค์ปู่ย่าครับงามครับงามแห้งนี่ขันยังหัวได้เป็นโค้งสร้างเลยนะครับถ้าเพิ่นขึ้นเกตแล้ว ขึ้นเกตใส่คีบเฮ็ดสีแล้วแห้งสีสุดยอดเลยครับ นี่คือความงดงาม นะครับเจ้าได้บันทึกอยู่บนคือบ่มีหมายเลขบันทึก
นี่เด้
ใส่ตัวเลข
เด่นก็แลนอยู่นี่เด้
อ๋อ เมียผมไม่ค่อยเลยเรื่องครับเดี๋ยวผมสิหาเมียใหม่อยู่ ปู่ย่ามีปู่ศรีสุโธนี่มีเมียกี่คนนะครับ8นะครับ ผมก็จะขอ8คนครับ
เอามือละคนเลยบ่
แต่ที่รักที่สุดนี่คือย่าศรีปทุมมา
ที่รักที่สุดคือย่าศรีปทุมมา ย่าศรีปทุมมาวะเออเดี๋ยวแปดคน เออนะครับ นี่ครับคือความเชื่อครับคนอีสานนะครับสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ ลบหลู่ก็บ่ได้ดอกครับเอออย่าไปลบหลู่เด้อบ่ดีบ่ดีครับบ่เชื่อก็เก็บไว้ในใจ แต่ผมเชื่อของผมนะครับ นี่คือองค์ปู่ย่านะครับ มาดูไปยืนตรงมุมโน้นนะครับ จะได้ลาปิดท้ายให้เห็นความอลังการของปู่ย่ามายืนตรงนี้แม่นะครับ บรรยากาศโซนด้านส่วนด้านนู้นนะครับ ก็จะเป็นแลนด์มาร์กนะครับ ร้านกาแฟร้านอาหารโฮมสเตย์ที่พักนะครับ ติดทุ่งถนนใหญ่นะครับ ถนนอาเซียน เส้นทางไป3,000โบก เส้นทางไปผาแต้มผาชนะใดโขงเจียมศรีเมืองใหม่ตะการพืชผล จะไปดูเห็นตะวันก่อนใครในสยามต้องผ่านทุ่งนาของผมนะครับ คือเส้นทางนี้เลยนะครับ พิบูลโขงเจียมนะครับศรีเมืองใหม่ไปได้หมดครับ ไปเขมราฐไป3,000โบกสองคอนได้หมดเลยนะครับ มุกดาหารอำนาจเจริญผ่านทุ่งนาของผมนะครับ ทุ่งนาผมเทคอนกรีตเรียบร้อย ติดถนนใหญ่นะครับ ถนนดำนะครับนะครับ ทุ่งนานะครับ ด้านนู้นก็จะเป็นแลนด์มาร์กนะครับที่ท่านเห็นอยู่นู่นคือแลนด์มาร์กตรงนี้ก็จะเป็นปู่ย่านะครับนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผมเคารพนับถือบุญบารมีของปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมา ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ พบแต่ความสุขกายสุขใจนะครับ สิ่งที่ผมช่วยเหลือชาวบ้านประชาชนที่เดือดร้อนตกทุกข์ได้ยากมามากมาย ขอส่งให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ พบแต่ความสุขใครได้เห็น ใครแชร์ องค์ปู่ย่าของผมนะครับ ขอให้ทุกท่านเจริญรุ่งเรืองเงินทองไม่ขาดมือนะครับ 13 มิถุนามีโอกาสลางานเสาร์ 13 มิถุนามาเที่ยวอุบลราชธานี มาเยือนดินแดนทุ่งนามือปราบจอห์นนี่ฟาร์มสเตย์มากราบสักการะองค์ปู่ย่ากับผมนะครับ พิธีบวงสรวงวันเสาร์ที่ 13 นี้ สาธุ สวัสดีครับ